ครับ
ทีนี้นะครับนักเรียน การใช้ งานเครื่อง Milling CNC นะครับใช้งานเครื่อง Milling CNC เนี่ยหนึ่งเราต้องตรวจสอบนะครับระบบเครื่อง ทั้งหมดก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดเครื่องนะครับตรวจสอบอะไรบ้างหนึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับตากล้องมาด้านนี้เลยครับอันนี้เลย หนึ่งนะครับตรวจสอบระดับ น้ำมันนะครับเห็นชัดไหมครับ
ครับ
ระดับน้ำมัน slide way นะครับต้องอยู่ในระดับ 1.25 ก็คืออยู่ในระดับ ไม่ต่ำกว่ามิลนะครับไม่ต่ำกว่าขีดต่ำสุดนะครับ แล้วก็ไม่เกินตรงนี้นะครับไม่เกินขีดสูงสุดนะครับอันนี้อยู่ในระดับกลางนะครับระดับกลางนะครับตรวจสอบน้ำมัน slide way นะครับตัวที่1ตัวที่2นะครับตรวจสอบเรื่องของ ชุดควบคุมคุณภาพของลมนะครับตัว regulator นะครับตัวนี้ชุดควบคุมคุณภาพของลมนะครับตรวจสอบดูว่า ทำงานปกติไหมมีน้ำมันไหมในกระปุกตรงนี้จะมีน้ำมันนะครับน้ำมันอย่าให้ขาด นะครับเป็นระดับน้ำมันนะครับอยู่ตรงขีดกลาง นะครับต่อมานะครับ เรื่องของปั๊มลมนะครับ เราต้องเสียบปั๊มลมใส่เข้าไปนะครับ เสียบปั๊มลมนะครับ ระบบสายลมต่อเข้ามาที่ตัวเครื่องนะครับสังเกตดูว่า จะไม่มีเสียงนะครับ ถ้ามีเสียงเราต้องถอดออกมาแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับถอดออกมาแล้วก็ตรวจสอบดูแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ครับ ไม่ให้มีเสียงนะครับให้เสียงเงียบแบบนี้เลย นะครับสังเกตดูว่าเกจลม นะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เกจวัดลมตัวนี้จะไปตัดอยู่ที่นะครับ7 บาร์นะครับ7 บาร์ นะครับพอถึงขีดที่7 บาร์แล้วเนี่ยนะครับลมจะเต็มนะครับลมจะเต็มนะครับสามารถทำงานได้ปกติ นะครับ ตัวนี้มาทางนี้นะครับตากล้องมาระวังพบกับ นะครับทีนี้ดูที่ปุ่มกดนะครับตรงนี้ ปุ่มกดนะครับ
เข้าหาไม่ได้
เดี๋ยวพี่ไปเข้าให้ กดปุ่มนะครับ emergency stop ค้างไว้ก่อน นะครับเพื่อป้องกันนะครับไฟกระชาก จากนั้น นะครับมาเปิดเบรกเกอร์นะครับ เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มี3ตัวเหมือนกันกับเครื่องกลึงนะครับเป็นชุดตัวบน นะครับเปิดเบรกเกอร์นะครับไฟทำงาน นะครับจ่ายไฟนะครับเป็นชุดควบคุมไฟ นี้เดินอ้อมไปด้านหลังนะครับด้านหลังตัวเครื่อง นะครับ เดินไปด้านหลังตัวเครื่อง จะมีปุ่มตรงนี้นะครับเป็นมือบิดนะครับ จากตำแหน่ง off นะครับให้เราบิดไปที่ on นะครับบิดไปที่ on อย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับจากนั้นเดินอ้อมไปที่ด้านหลังนะครับ ไปด้านหน้าของเครื่องนะครับ เดินอ้อมไปที่ด้านหน้าของเครื่อง
ตลาดที่ไทยเลย
โอเค เราบิดนะครับ บิดปุ่ม emergency stop นะครับ บิดออกนะครับ จากนั้นกดปุ่ม on นะครับ on นะครับ สังเกตดูว่าระบบหน้าจอนะครับ จะใช้เวลาในการประมวลผลขึ้น นะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเข้ามาที่เมนู Home นะครับ F1 นะครับ ให้เรากดที่ F1 เลยนะครับ F1 นะครับ จากนั้น นะครับ ให้เราเข้าจุด Home ก็คือจุดอ้างอิงของเครื่อง นะครับ มันจะมี F1 F2 F3 ก็คือแกน X แกน Y แกน Z นะครับ ให้เราเข้า Home ที่ตำแหน่งของแกน Z ก่อน นะครับ เพื่อป้องกันการชนนะครับของชิ้นงาน นะครับ กดที่ปุ่ม F3 นะครับเรากดที่ปุ่ม F3 นะครับ ตัวหัวจับนะครับตากล้องแพนมาทางนี้นะครับ
ครับ
หัวจับก็จะเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปด้านนี้
อืม
นะครับ หัวจับเนี่ยนะครับ spindle ของเราเนี่ยนะครับ จะเลื่อนขึ้นไป อยู่ที่แกนบนสุดนะครับ อันนี้แกนอะไรครับนักเรียนแกน Z ใช่ไหมครับ
ครับ ครับมีคนโทรมาครับครู
แกน Z ครับ
มีคนโทรมาครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรับ
ครับ
นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของแกน Y นะครับ แกน Y จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับนักเรียนระวังนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ แกน Y นะครับกดที่ปุ่ม F2 นักเรียนดูที่ตากล้องดูที่จอด้วยนะครับดูที่เครื่องด้วยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับอันนี้คือแกน Y นะครับรอจนกว่าตัวเลขจะหยุดนะครับรอจนกว่าตัวเลขจะหยุด นะครับแกน Y เสร็จแล้วนะครับต่อไปแกน X นะครับ F1 นะครับ รอนะครับรอจนกว่าตัวเลขจะหยุดนะครับ ในระหว่างนี้อย่าให้มีอะไรมากีด หรือกีดขวางทางเดินของเครื่องนะครับรอจนกว่าตัวเลขจะหยุด เมื่อตัวเลขหยุดนิ่งแล้วนะครับต่อไปเป็นการเลื่อน นะครับเลื่อนแกนเพื่อให้เข้าสู่ จุดกึ่งกลางของเครื่องนะครับนักเรียนจำตำแหน่งนะครับตรงนี้คือจุดอ้างอิงของเครื่องนะครับจุดอ้างอิงของเครื่องก็คือ machine นะครับ machine คือเครื่องจักรใช่ไหมครับ machine 0 x 0 y 0 z 0นะครับ ทีนี้ หน้าจอของ Home เมนูของ Home เนี่ยหมดแล้วแค่นี้ งั้นเรากดย้อนกลับนะครับกดย้อนกลับกดย้อนกลับหนึ่งครั้ง มาที่เมนูของ Manual นะครับ F2 นะครับ F2 จากนั้น F2 เสร็จแล้วแมนนวลเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้ มือหมุนด้านข้างตัวนี้นะครับในการหมุนเลื่อนได้ นะครับที่มือหมุนเนี่ยนะครับตากล้องมาทางนี้นะครับ ที่มือหมุนด้านข้างนะครับ จะมีปุ่ม X Y Z แล้วก็ C นะครับที่เราใช้ของเครื่องเราตอนนี้มีแค่3แกนก็คือ X Y Z นะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งก็คือคูณ1คูณ5คูณ10คูณ20นะครับ นะคูณ1ก็คือในการหมุนแต่ละ1ล็อกตรงนี้นะครับ ก็คือมีการเคลื่อนที่ไป1ไมครอน นะครับถ้าคูณ5ก็คือ5ไมครอน ถ้าคูณ10ก็คือ10ไมครอน ถ้าคูณ20ก็คือ20ไมครอนในแต่ละ1ล็อกตรงนี้ ตอนนี้นะครับคุณครูปรับมาที่คูณ10นะครับหรือคูณ20นะครับให้เราเลือกใช้2ตัวนี้นะครับต้องการเคลื่อนที่เร็วหรือช้านะครับคูณ20จากนั้นคุณครูจะเลื่อนแกน x นะครับ x เนี่ยขวางเข้าไปทางด้านนู้นนะครับ x ก็จะเป็นบวกนะครับ สังเกตดูนะครับ x เป็นบวกนะครับเลื่อนไปแล้วนะครับ พอครูหมุนนะครับ ตัวตากล้องมาด้านหน้าครับ ตัวเลขนะครับตัวเลขของแกน x จะเลื่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ99 100ใช่ไหมครับหมุนไปเรื่อยๆจากเมื่อกี้0นะครับ คุณครูจะเลื่อนไปจนสุด นะครับจะเลื่อนไปจนสุดดูว่าขอบเขตของการเลื่อน นะครับของการเลื่อนเป็นเท่าไหร่ นะครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ400 500ใช่ไหมครับ500แล้ว600ใช่ไหมครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณ600ไม่เกิน700นะครับ เห็นนะแต่ตอนนี้กลางหรือยัง ไม่กลางใช่ไหมครับเอียงไปทางด้านซ้ายใช่ไหม เราอยากให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเราก็หมุนมานะครับ ครึ่งหนึ่งของ700ก็คือเท่าไหร่ครับ ประมาณที่เท่าไหร่ ประมาณที่350ใช่ไหมครับเราก็หมุนมา ประมาณที่350ประมาณที่350โอเคนะครับ เข้าใจนะ นักเรียนสังเกตดูนะครับค่า absolute กับค่า machine คือตัวเลขเดียวกันเนาะ จำค่าตัวนี้ไว้นะครับ ต่อไปคุณครูกดที่แกน y นะครับกดที่แกน y y เลื่อนเข้าอย่างนี้เป็น y ลบนะครับเลื่อนเข้าเป็น y ลบ ตอนนี้ y อยู่ที่ตำแหน่งอะไรครับ machine 00นะ คุณครูเลื่อนไปที่ y ลบนะครับ หมุนไปที่ y ลบนะครับ หมุนไปที่แกน y ลบนะครับลบไปเรื่อยๆนะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จากเมื่อกี้นี้0ใช่ไหม มันเข้าไปจนถึงเท่าไหร่ตอนนี้ ประมาณ400ใช่ไหมครับ ประมาณ400เนาะ เราไม่ให้มันชนจนถึงสุดของเครื่อง ประมาณ400จาก0ไปจนถึง400ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่200นะครับคุณครูก็จะหมุนกลับมา อยู่ที่200นะครับ200อยู่ที่ประมาณ200นะครับโอเคนะลบ200ก็จะได้อยู่ประมาณกึ่งกลางของเครื่องโอเคนะครับ ต่อไปเหลือแกนอะไรครับ แกน Z นะครับ คุณครูก็กดที่ปุ่มแกน Z ทีนี้ตอนนี้ Z บวกสูงสุดแล้วต่อไปก็คือ Z ลบอย่างเดียวนะครับคุณครูก็จะหมุนลงมานะครับหมุนลงมานะครับ หมุนลงมาดูค่าต่ำสุดนะครับค่าต่ำสุดที่น่าจะใกล้กับการ ชนนะครับการสัมผัสกับตัวปากกา จะอยู่ที่ประมาณ300เนาะประมาณ300งั้นครึ่งหนึ่งของ300คือประมาณเท่าไหร่150คุณครูก็จะหมุนย้อนกลับไปคือ100 100เท่าไหร่ครับ150ข้อดีของการหมุน ไปหมุนกลับหมุนขึ้นหมุนลงอย่างนี้เป็นการวอร์มเครื่องเป็นการอะไรครับ เป็นการทำให้เครื่องรู้ว่าการเคลื่อนที่ของน้ำมันรางเลื่อนอะไรต่างๆสมบูรณ์แบบแล้วเครื่องไม่มีเสียงดังใช่ไหมครับไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรไปงัดกับตัวรางเลื่อนใช่ไหมครับเป็นการตรวจสอบเบื้องต้น ตอนนี้เราก็จะได้ค่า absolute กับค่า machine นะครับถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการการเข้าสู่จุดอ้างอิงของเครื่องและเลื่อนกลับมายังตำแหน่งกึ่งกลางนะครับโอเคนะครับปิดคลิปครับ